สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้พวกเราเป็นเด็กโตอ่ะเราเล่นอะไรกันครับวันนี้
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดเหรอไหน
เอาครับ
อ๋ออย่างนี้เหรออุ้ยไหลไหลไหลโอ้โห เดี๋ยวพวกเราเป็นเด็กโตแล้วเราเล่นกันแบบนี้เหรอเราไม่กลัวเหรอครับ
ยืนได้เลยนะ หนูยืนเล่นได้
โอ้โห ยืนได้ด้วย
หนูยืนเล่นได้
โอ้โหอยากเห็นน่ะ
เนี่ย แต่พวกหนูยังไม่โตนะ
มาครับไหนดูเราเล่นกันแบบนี้เหรออุ้ยแต่ว่าเราลงไปสูงเลยนะไหนขอดูหน่อย ไหนไหนโอ้โหสูงเลยนะเนี่ยเนินอ่ะ โอ้โหไปแล้วไหน โอ้
เอฟ
โหอันนี้เล่นกันแบบไม่กลัวเลยอ่ะ
เอฟมันเล่นไม่สนุกหรอกต้องยืนเล่น
ต้องยืนเลยเหรอ
ใช่
ไหนเราลองให้แตมยืนก่อนอ๋อแต่เราต้องจับไว้ประคองไว้ด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องประคองก็ได้
เอาเฮ้ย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  อ๋ออย่างนี้เรายืนอย่างนี้
ไม่ต้องประคองก็ได้แต่
โอเค
ชอบเล่นแบบขาไข่อะ ไม่งั้นไอเอฟดูใหม่เลย
อ่ะ
ไม่ต้องประคอง
ไหน ไหนไหนอุ้ยไปแล้ว อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง เพราะว่าคนนี้ตัวเบาไงก็เลยแบบไปไกล
จะไม่เหนื่อยแล้วนะไปนั่งพักกันก่อนไหมโอเค
สองคนนี้เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
โอ้โหงั้นนั่งพักกันก่อนดีกว่า
Okay.
ป่ะ สองคนนี้นั่งพักกันแบบเย็นสบายเลยใช่ไหม
ใช่
แต่รู้ไหมว่าช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าฝนใช่ไหมเราก็เลยอากาศเย็นอ่ะแต่หน้าฝนนะครับทุกคนต้องระวังสัตว์มีพิษนะทุกคนรู้จักสัตว์มีพิษไหม
Okay.
รู้จัก
มีอะไรบ้างอ่ะ
มีงูมีตะขาบ
ใช่มีแมงป่องใช่โอ้โหมีแต่สัตว์แบบอันตรายนะทุกคนแล้วเราต้อง
มีแมงป่อง ปลาฉลาม
อุ้ยปลาฉลามใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหคนนี้เล่นมุกอีกแล้วเรานั่งพักกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวตอนนี้เฮียเอฟไปดูเพื่อนๆก่อนนะโอเคไหม
ใช่
Okay.
ว่าเขาเล่นอะไรกันโอเคครับ
โอ๊ย
อุ้ย
พี่ฝนเป็นไร
สองคนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
อุ้ยตะขาบ
ไหน อุ้ยตะขาบเฮ้ยแต้มแต้มอย่าจับมันมีพิษแต้มทิ้งเฮ้ย
อุ้ย
ตัวใหญ่ด้วยไหนฝนโดนกัดตรงไหนอะ
ตรงนี
โอ้โห
้ โอ๊ยปวดปวดพี่ฝนเป็นไรวะเนี่ยพี่ฝนโดนอะไรเหรอ พี่โดนตะขาบกัด
ใช่น้องคนนี้เขาโดนตะขาบกัด นี่ตะขาบกัดขาเลยอะแล้วเราจะทำไงดีอะ
หา
เฮ้ยไม่ใช่หาหมอ โอ้ไปไหมหาหมอไหมครับคนนี้กลัวเข็มไหม
ไม่กลัว
เอาไม่กลัวเข็มงั้นไปหาหมอกันไป
ไม่ไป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 
ลุก ไปเร็ว ลุกครับ ทำไมไม่ไป
หนูกลัวหนูไม่อยากไป
ไม่ได้นะครับอย่างนี้ต้องไปหาหมอนะไปเร็วทุกคนช่วยพาพี่ฝนไปเอาเอยไปเร็วเอยพาเพื่อนไปหน่อย โอ้โหเราต้องไปหาหมอนะเนี่ย
Okay.
ไหวไหมไหวไหมโอ้โหเฮ้ยเขาเริ่มแบบสติไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยเขาหัวเราะด้วยเร็วเร็วเร็ว เร็วอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว แบบโอ้โหโดนตะขาบกัดแบบเริ่มหัวเราะแล้วเนี่ย อุ้ยไปเร็วไปเร็ว
สามคนนั้นเขาไปไหนกัน ทิ้งเราไว้คนเดียวอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นอะไรครับเป็นอะไรแต้ม
ไม่เป็นไรช่วยด้วยนะคะ
เฮ้ย ไหนอะไรอ่ะอุ้ยตะขาบครับทุกคน
โอ๊ย ด้วย
อุ้ยตะขาบตัวใหญ่อุ้ย เอาเฮ้ยกัน กันอย่าจับกันอย่าจับ
โอ๊ยมันกัดมือหนู
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยไหนโอ้โหตะขาบตัวใหญ่คนนี้ก็โดนกัดอีกแล้วอ่ะ
โอ๊ย
อ้าวคนนี้ก็เจ็บโอ้โห อุ้ย เจ็บไหมโอ้โหเจ็บกันทุกคนเลยอ่ะ
เจ็บ
โอ้โหตอนนี้สองคนนี้ก็โดนกัดแล้วคนนี้อ่ะคนนี้ไปหาหมอมาแล้วใช่ไหมโอ้โห เฮ้ยแต่เขายังหัวเราะอยู่เลยเนี่ยเขายังหัวเราะกับเพื่อนอยู่อ่ะ เหมือนแสดงว่าพิษแรงแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วคนนี้ล่ะ อ้าวคนนี้ก็หัวเราะคนนี้ล่ะอ้าวเฮ้ยหัวเราะกันหมดแล้วโอ้โหพิษตะขาบอันนี้แรงมากเลยครับทำให้คนโดนกัดหัวเราะกันหมดเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนตะขาบกัดหัวเราะกันหมด แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ก็หัวเราะอ้าวคนนี้ก็โดนกัด โอ้โหหัวเราะกันหมด โอเคครับเพื่อนๆแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแค่การแสดงนะใช่ไหมเพราะว่าตะขาบนี่ครับตะขาบ ปลอมๆแต่เราต้องบอกก่อนนะว่าหน้าฝนนะมีตะขาบจริงๆนะงั้นคลิปเนี้ยเราฝากเพื่อนๆนะครับหน้าฝนนะอย่าไปเล่นแบบที่เฉอะแฉะนะเพราะว่ามีตะขาบจริงๆนะ
ตะขาบก็จับไส้เหรอ
ใช่มีตะขาบมีแมงป่องด้วยที่ชอบแบบชื้นๆอ่ะ
มีงู
ใช่งูอีก
งูสิงงูเหลือมงูเห่า
ใช่
หนูชอบกินงูฉลาม
ปลาฉลาม
อะไรนะครับ
หนูชอบกินงู
อ้าวชอบกินงูอุ้ย
หนูชอบกินนกเขา
ปลาฉลาม
โอ้โหคนนี้ชอบกินอะไร
ปลาฉลาม
ปลาฉลามคนนี้ชอบกินอะไร
ชอบกินตะขาบ
กินตะขาบ
หนูยังไม่ได้พูดเลยหนูชอบกิน
อะไร กินอะไร
ไก่ KFC
โอ้โห
หนูชอบกิน
ไปทางนี้
ชอบกินพิซซ่า
งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะห้ามไปเล่นที่เฉอะแฉะด้วยนะโอเคไหมครับไปบ๊ายบายครับทุกคน
ไล่ยักษ์ใหญ่